สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ วันนี้คลิปนี้ช่องสมาคมชาแนล นำเหรียญ1 บาท มารีวิว ให้เพื่อนๆได้รับข้อมูลกัน คลิปนี้ก็จะมาประกาศรับซื้อด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีก็ส่งรูปมาประเมินราคากับทางช่องก่อนอื่น ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญจากทางช่องสมาคมชาแนลของเรานะครับ วันนี้เราจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนี้นะครับ เหรียญชนิด 1 บาทของรัชกาลที่ 9 ปีพศ 2500 ปีพศ 2552 นะครับ ที่เป็นลักษณะพิมพ์ผิดพลาดนะครับ ไปชมด้านหน้านะครับเหรียญที่ทางช่องสมาคมชาแนลรับซื้อเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ เป็นสองขอบนะครับสองขอบนะครับ เป็นสองขอบนะครับ สรุปได้ว่าถ้าเพื่อนๆมีเหรียญลักษณะนี้นะครับ ก็ส่งรูปมาประเมินราคานะครับ ส่งรูปมาประเมินราคา เรายินดีรับซื้อของเพื่อนๆนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ปีพศ 2552 นะครับ รับซื้อเฉพาะปีพศ 2552 เท่านั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีปีอื่นๆนะครับ ก็ลองส่งรูปมาประเมินราคาก็แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นลักษณะเคลื่อนเยอะๆกว่านี้นะครับ ก็อาจจะรับซื้อนะครับสำหรับปีพศอื่นนะครับ เราก็จะรับซื้อตั้งแต่ราคา 200 บาทถึง 500 บาทนะครับสำหรับเหรียญที่ พิมพ์ผิดพลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้า พบกันใหม่ สวัสดีครับ